กิจกรรมของสังคมผู้สูงวัยค่ะที่มุ่งเน้นให้หลีกหนีจากโรคซึมเศร้า รวมทั้งปัญหาสุขภาพอื่นๆ การใช้เสียงดนตรีและการเต้นเข้ามาบำบัดนับว่าเป็นผลตอบรับที่น่ามหัศจรรย์ค่ะ
เสียงเพลงจังหวะชาชาชาเป็นหนึ่งในหลายๆจังหวะของกีฬาลีลาศทั้งวอลซ์แทงโก้ รุมบ้า ควิกสเต็ป ซึ่งทางชมรมลีลาศจังหวัดปราจีนบุรีนำมาฝึกซ้อมให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ โดยครูผู้ฝึกสอนมีความเชี่ยวชาญในการฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหว รวมถึงปัญหาสุขภาพกายและใจของสมาชิกชมรมให้ดียิ่งขึ้น หนึ่งในสมาชิกชมรมลีลาศจังหวัดปราจีนบุรีวัย เจ็ดสิบสี่ ปี อดีตผู้ป่วยโรคลมชัก เผยว่าตลอด สาม ปีที่ได้รู้จักกับกีฬาลีลาศ รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ดียิ่งขึ้น การเต้นลีลาศจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่มีวันไหนที่จะงดเต้น ความสุขที่ได้นอกเหนือจากสังคมของเพื่อนใหม่แล้ว ยังทำให้ห่างไกลจากอาการหลงลืมได้อีก
เมื่อสามปีที่แล้วตัวเองเดินไม่ได้กระดูกทับเส้น แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวคือเรื่องลมชัก มะเร็ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเดินเข้ามาแล้วลีลาศเมื่อเรียนลีลาศสามปีมานี้เรียนทุกวัน สิบโมงเช้าถึงเที่ยง ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ตั้งแต่สามปีมายังไม่เคยเดินไปหาหมอนวด ลีลาศอย่างเดียวทำให้เราเนี่ยดีขึ้นตั้งแต่สมอง สมองเนี่ยความจำดีดีขึ้นมาเลย การก้าวขานั้น ได้คล่องแคล่วเลย เดินขึ้นลงบันได การหมุนตัว ทำให้เราเนี่ยดีขึ้นทุกอย่าง
เช่นเดียวกับอดีตผู้ป่วยมะเร็งระยะที่ สี่ วัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่ยอมรับในความมหัศจรรย์ของกีฬาลีลาศ ความสนุกที่ได้จากเสียงเพลงเป็นสิ่งขับเคลื่อน ให้เข้าร่วมชมรมมิได้ขาด โดยตั้งเป้าร่วมเป็นนักกีฬาอาวุโสกับกีฬาลีลาศ ทำให้ช่วงชีวิตหลังเกษียณมีเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
ก็จริงๆก็ไม่ไม่คิดว่าลีลาศเนี่ยมันมันจะมีประโยชน์อะไร แต่เมื่อมาแล้วแล้วเมื่อมาเข้ากลุ่มแล้วเนี่ย ทำให้รู้เลยว่าโอ้ผมคิดไม่ผิดเลยที่ผมมาตรงนี้ที่ได้แน่ๆเลยได้เพื่อนใหม่ เพื่อนที่น่ารักเพื่อนที่ดีๆ ได้ครูที่ดีครูที่ดีมาก สุขภาพผมก็เลยดีไปด้วย คนที่อาจเคยคิดอย่างผมเนี่ยว่าการลีลาศนี้ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรความจริงมีได้ฝึกสมองด้วย อย่างผมอายุมากแล้วเงี้ยเต้นอย่างเงี้ยมันต้องใช้สมองนะ มันต้องจำให้ได้ที่ครูสอนเนี่ยสอนมันมีท่าทางที่แตกต่างไป อันนี้ดีมากเลยเรื่องความจำจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์
ป้าเป็น เอส แอล อี ผ่าหลังด้วยฮะพอเกษียณมาก็มาตรงนี้พ่อชอบพอมาแล้วเออมันดีมันสนุกทำให้เราแข็งแรงขึ้น มันมีความสุขทุกอย่างนะคะมันได้ออกกำลังกาย แล้วเรามาเจอกันพบกันยิ้มกัน รักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่สิ่งสำคัญที่ครูผู้ฝึกสอนคำนึงถึงเสมอสำหรับสมาชิกชมรมที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ คือต้องเน้นความปลอดภัย สร้างความเข้าใจกับทักษะพื้นฐาน การลงน้ำหนักของข้อต่อ พัฒนาแต่ละสเต็ปอย่างประคับประคองซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดความสม่ำเสมอในการฟื้นฟูสุขภาพ
อย่างคลาสของผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็น step ง่ายๆ ทั่วๆไปที่สามารถเรียนรู้และเอาไปออกงานได้นะคะ ฉะนั้นการให้เนี่ยจะต้องค่อนข้างที่จะค่อยๆให้ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ ก็มีหลายท่านนะคะที่เป็นเรื่องเรื่องของหลอดเลือดที่เคยตีบหรือแตกที่มาเต้นในตรงนี้ ก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่มาเต้นรำในการฝึก การฝึก footwork ในแต่ละจังหวะ การย่ำตามเพลงกันไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะทำให้เขาสามารถแบบทำอะไรได้คล่องแคล่วขึ้น เพราะว่าทักษะในการเต้นไม่ว่าจะเป็นจังหวะอะไรก็ตามแต่ ก็จะเป็นไปตาม เสียงเพลงเขาก็จะมีได้ฟังเพลงด้วย แล้วก็ได้ขยับเท้าไปด้วยในการเต้นในการเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีเป้าหมายฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่มาเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่ง เราก็จะคัดสรรคนที่เขาต้องการที่จะพัฒนาตนเอง เหมือนกับชีวิตเขามีความหวังขึ้นในการที่ข้างหน้าเขาจะไปทำอะไร และลึกๆแล้วเนี่ยสมาชิกทุกคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากจะออกไปแสดงที่อื่นเรียกว่าการแข่งขันนะฮะ
ทั้งนี้ชมรมลีลาศจังหวัดปราจีนบุรียังคงต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งหวังพัฒนาสุขภาพสร้างความสนุกสนาน และยังต่อยอดความเป็นเลิศด้านกีฬาลีลาศสู่การแข่งขันกีฬาในระดับประเทศต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน